ถึงเวลาที่เธอจะต้องได้รู้แล้วแหละ ว่าวันพิชิตที่เธอรักสุดหัวใจเนี่ย เขาเป็นคนยังไง
สวัสดีค่ะคุณนภา คุณอาจจะไม่รู้จักดิฉัน แต่ดิฉันรู้จักคุณดีค่ะ ดิฉันเคยจ่ายยาให้กับคุณ เป็นยาบำรุงเม็ดสีชมพู จากใบสั่งยาของหมออาจารี ยาที่คุณต้องกินทุกวัน และคุณคิดว่าคุณต้องเสียลูกในท้องไป เพราะยานั้น อืม ที่จริงมันมียาหลายแบบมากๆ ที่รูปทรงคล้ายกันแล้วก็สีเหมือนกัน หลังๆ ยาจึงต้องอยู่ในซอง หรือว่าอยู่ในฉลากที่ชัดเจน ดูยาเม็ดนี้กับเม็ดนี้นะคะ ซ้ายมือคือยาบำรุง ตัวเดียวกับที่หมอรีจ่ายให้กับคุณ มันคือยาบำรุงอย่างดีค่ะ แต่เม็ดนี้คือยากล่อมประสาทที่คุณกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่รู้ว่า ยามันถูกสลับไปแล้ว โดยคนที่คุณรักที่สุด
เอม เดี๋ยวคืนนี้อาจจะให้ป้านวลเนี่ยเอาขวัญไปฝากน้าออนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้ฟ้าไปอาละวาดที่ออฟฟิศมา
เฮ้ย
เนี่ยหมอวันออกไปแล้ว พี่ไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยระวังนะพี่ลี
คลิปใช้ได้ไหมคะหมอรี
เยี่ยมเลยค่ะ ป่านนี้คนเห็นคงประสาทเสียแทบแย่แล้ว
นางบ้าเลือดมากนะทุกคน น่ากลัวมาก
สจีเป็นไงมั่ง
นางป่วยแน่ๆ นางเหมือนคนบ้าเลย น่ากลัวมากๆ
คุณดาส่งคลิปที่เหลือมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอปั่นส่งต่อเอง ทุกคนคะ ช่วงนี้รีจะเป็นฝ่ายติดต่อไปเองนะคะ เครื่องนี้จะถูกปิดเป็นพักๆ จนกว่าเรื่องจะจบ
แผนการคืออะไร บอกได้หรือยังอะ
เราก็แค่ให้นภาได้รู้ว่าผู้ชายที่เขารัก ที่จริงแล้วเป็นปีศาจที่น่ากลัวแค่ไหน
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนใน